เป็นคลิปที่ไม่ผิดกฎ มีคลิปอะไรก็เอามาลงนะทุกคน สะสมผลงานไปเรื่อยๆ ใครยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ ใครผ่านแล้วทำคลิปให้ถูกกฎ แล้วขยัน เป็นคลิปที่ไม่ผิดกฎ มีคลิปอะไรก็เอามาลงนะทุกคน สะสมผลงานไปเรื่อยๆ ใครยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ ใครผ่านแล้วทำคลิปให้ถูกกฎ แล้วขยันลงใส่ลงไปสัก 2 ช้อน สีสัน เอาไปเถอะทุกคน อย่างที่บอก เราไม่รู้ว่าคลิปไหนจะปัง บางทีลงไป ไม่ได้คิดว่าจะปังหรอก ก็ปังเฉยเลย ราดหน้ายอดผัก ให้ผักแบบจุใจมาก จริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ การกินตอนดึกๆเนี่ย แต่ว่าตอนเย็นไม่มีเวลากินน่ะ มันก็ต้องกินตอนดึกนี่แหละเนาะ มันหิว นี่มีขอบ ใส่น้ำไปก่อน เดี๋ยว ตักหมูคืนได้ไหมโหทุกคนดูหมูดิ นี่ ชิ้นใหญ่มาก เป็นหมูหมักเลยนะ ใส่มันไปด้วย พริก มันจะได้แซ่บ ใส่พริกอย่างเดียว ใส่พริกแล้ว โอ้โห ชามโตๆ จะ5 ทุ่มได้แล้วมั้งอ้าว อร่อยแล้ว โอ้โห ผักเยอะมาก ชอบเลยราดหน้ายอดผักแล้วพูด เราไม่ถนัดคอนเทนต์กิน เราไม่ถนัดคอนเทนต์ตลก เราก็ทำคอนเทนต์ชีวิตประจำวันเรานี่แหละ ทำไปเรื่อยๆทุกวัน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 ใส่ลงไปสัก 2 ช้อน สีสัน แต่ว่ามักผักชอบกินผัก อันนี้หมูชิ้นที่ 1นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูว่าได้หมูกี่ชิ้น ชิ้นที่ 2 ชิ้นโตๆด้วยหมูเขาหมักนุ่มจริงๆร้านเนี้ย อันนี้ชิ้นที่ 5นี่ชิ้นที่ 6 นี่ชิ้นที่ 7 ขยันในการลงคลิปนะคะ ขยันในการลงโพสต์ คลิปนี้ไม่ปัง เดี๋ยวคลิปหน้าก็ปัง ร้านหน้าปากซอย มีคลิปอะไรก็ลง ถ้าเราได้แล้วเนี่ย เราจะมีกำลังใจมากๆ เราไม่ถนัดคอนเทนต์หมูเขาหมักนุ่มจริงๆร้านเนี้ย อันนี้ชิ้นที่5นี่ชิ้นที่6นี่ชิ้นที่7ร้านหน้าปากซอย มีคลิปอะไรก็ลง อร่อยแล้ว โอ้โหผักเยอะมาก ชอบเลยราดหน้ายอดผักเลยแต่ว่าตอนเย็นไม่มีเวลากินอ่ะ มันก็ต้องกินตอนดึกนี่แหละเนาะ มันหิวนี่มีกรอบ ใส่น้ำไปก่อน พอจะหลับ เพราะว่าระบบเขาทำงาน24ชั่วโมงมันยืดย้วยขนาดนี้เนี่ย ทุกคนเมื่อกี้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยมีหลงอีกชิ้นหนึ่งบวกเพิ่มไปแล้ว เนี่ย มีมาอีกชิ้นหนึ่ง12ใช่ไหม ชิ้นนี้ชิ้นที่13แล้วป่ะ หมูทุกคน12ชิ้นแต่ว่าตอนเย็นไม่มีเวลากินอ่ะ มันก็ต้องกินตอนดึกนี่แหละเนาะ มันหิวนี่มีกรอบ ใส่น้ำไปก่อน สลับสับเปลี่ยนกันไป ก็ อย่างน้อยๆเนี่ยการที่เราลงคลิปเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เรามีตัวเลือกได้ในการที่ ถ้าคลิปนี้ไม่ปังคลิปหน้าก็อาจจะขยันในการลงคลิปนะคะขยันในการลงโพสต์คลิปนี้ไม่ปังเดี๋ยวคลิปหน้าก็ปังก็ลงไปเถอะทุกคน อย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าคลิปไหนจะปัง บางทีลงไปไม่ได้คิดว่าจะปังหรอกก็ปังเฉยเลย ร้านหน้าปากซอย มีคลิปอะไรก็ลง กลัวน้ำมันจะหยด มีกรอบจริงๆ โอ้โห โอ้โห หมูชิ้นโตมาก แต่ว่าไม่ค่อยชอบกิน ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆด้วย นี่ชิ้นที่10ชิ้นที่11อย่าหยุด พูดเราไม่ถนัดคอนเทนต์กิน เราไม่ถนัดคอนเทนต์ตลก เราก็ทำคอนเทนต์ชีวิตประจำวันเรานี่แหละทำไปเรื่อยๆทุกวัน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 นะชิ้นที่3ละ ชิ้นที่4ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆด้วย นี่ชิ้นที่10ชิ้นที่11 กินตอนดึกอีกแล้ว แต่ว่า มักผักชอบกินผัก อันนี้หมูชิ้นที่1นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูว่าได้หมูกี่ชิ้น ชิ้นที่2ชิ้นโตๆด้วยสลับสับเปลี่ยนกันไป ก็ อย่างน้อยๆเนี่ยการที่เราลงคลิปเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เรามีตัวเลือกได้ในการที่ ถ้าคลิปนี้ไม่ปังคลิปหน้าก็อาจจะ กลัวน้ำมันจะหยด มีกรอบจริงๆ กินช้อนดีกว่าไหมเนี่ย มัน ชิ้นที่8แล้วชิ้นโตๆมาก อ่ะชิ้นที่9ก็มา9ชิ้นแล้วนะทุกคนไม่ใช่ชิ้น ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆด้วย นี่ชิ้นที่10อ่ะชิ้นที่11ร้านหน้าปากซอย มีคลิปอะไรก็ลงนะอ่ะชิ้นที่3ละ ชิ้นที่4เดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราก็จะผ่านการสร้างรายได้เอง ขออย่างเดียว ทุกคนเมื่อกี้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยมีหลงอีกชิ้นหนึ่งบวกเพิ่มไปแล้ว เนี่ย มีมาอีกชิ้นหนึ่ง12ใช่ไหม ชิ้นนี้ชิ้นที่13แล้วป่ะ อย่าหยุด เป็นไหมคะอยู่ดึกๆแล้วหิว หิวอีกแล้ว วันนี้มี ราดหน้ามีกรอบ แล้วเอาผักอย่างเดียว เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินหมูใส่ไปเลยมีกรอบ มันยืดย้วยขนาดนี้เนี่ย ให้ดู ไม่ไหวแล้ว อิ่มจุกคลิปนี้ก็มาส่งงานให้ครบทุกวันทุกวันทุกวันเพิ่มการลงคลิปทุกวันทุกวันทุกวัน กลัวน้ำมันจะหยด มีกรอบจริงๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็ผ่านจุดที่เหนื่อยที่ท้อมาด้วยกันทุกคน แล้วก็การที่สลับสับเปลี่ยนกันไป ก็อย่างน้อยๆเนี่ยการที่เราลงคลิปเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เรามีตัวเลือกได้ในการที่ ถ้าคลิปนี้ไม่ปังคลิปหน้าก็อาจจะ เดี๋ยว ตักหมูคืนได้ไหมโหทุกคนดู